สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับ Power Bank ขึ้นเครื่องบิน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆ ถึงฤดูท่องเที่ยวกันอีกแล้วครับ หลังจากหยุดอยู่บ้านกันมานาน ครับเพื่อนๆ และสิ่งสำคัญที่ต้องติดไปด้วยเวลาท่องเที่ยวก็คือ power bank ครับ แต่การที่เราจะนำ power bank ขึ้นเครื่องบิน ก็มีกฎข้อห้ามต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ
Power Bank ขนาดความจุไฟฟ้ามากกว่า สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ไม่ได้รับอนุญาตให้นำขึ้นเครื่องทุกกรณี Power Bank ความจุไฟฟ้าระหว่าง สองหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์สามารถนำขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน สอง ก้อน Power Bank ความจุต่ำกว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถนำขึ้นเครื่องได้ไม่จำกัดจำนวน และห้ามนำ Power Bank ใส่กระเป๋าเดินทางเพื่อโหลดใต้เครื่องทุกกรณี โดยให้ใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องได้เท่านั้น และที่สำคัญ Power Bank ควรมีสัญลักษณ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอก.ติดที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจ
ครับและในปัจจุบัน power bank ที่สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ แล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับ power bank ที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจ power bank สำหรับขึ้นเครื่องบิน ก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบัน power bank สำหรับขึ้นเครื่องบิน มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัดสิบอันดับ power bank สำหรับขึ้นเครื่องบิน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ สิบ ยูเบา Power Bank รุ่น พี ดี สองแปด วี สอง ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ ดีไซน์สวย วัสดุทำจากอลูมิเนียมทนความร้อน สีสวยดูหรูหรารองรับการชาร์จเร็ว สูงสุด พี ดี ยี่สิบ วัตต์ มีหน้าจอดิจิตอลแสดงสถานะแบตเตอรี่ มีระบบป้องกันการชาร์จเข้า power bank ไม่ให้โวลต์เกิน มีระบบป้องกันไม่ให้ไฟหมดโดยสมบูรณ์จาก power bank ซึ่งถ้าหมดโดยสมบูรณ์แบตเตอรี่จะเสียได้ มีระบบป้องกันไม่ให้เกิดการช็อต ซึ่งจะทำให้ power bank ระเบิดได้ และยังมีระบบป้องกันไม่ให้กระแสไฟวิ่งเข้ามือถือเกินขณะชาร์จ และยังมีระบบป้องกันไม่ให้เกิดไฟกระชาก ซึ่งจะสามารถทำให้มือถือเสียได้ครับ ราคาอยู่ที่ เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ เก้า เวเกอร์ รุ่น พี สิบห้า ความจุ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ เป็น power bank ดีไซน์โดดเด่นสวยงามสะดุดตา สามารถพกพาขึ้นเครื่องบินได้หลายก้อน มีขนาดที่กระทัดรัด น้ำหนักเบาพกพาง่าย และยังเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวก ที่ตัวแบตจะมีหน้าจอ แอล อี ดี แจ้งสถานะการทำงาน มีพอร์ตชาร์จแบบ หนึ่ง ยู เอส บี และ หนึ่ง Type C สามารถเลือกใช้งานได้ตามต้องการ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุอย่างดีแข็งแรงทนทาน และยังมีระบบชาร์จเร็วระบายความร้อนได้ดีอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า บาท อันดับ แปด Remax รุ่น Proda Notebook Power Bank ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์ครับ โดดเด่นด้วยราคาไม่แพง แต่ใช้งานได้อย่างจัดหนักจัดเต็ม และมีความปลอดภัยต่อการใช้งาน ทั้งยังมีจอ แอล อี ดี บอกสถานะการชาร์จ มีระบบตัดไฟแบบอัตโนมัติถ้าหากชาร์จเต็ม มีพอร์ต output ให้มาถึง สาม พอร์ต และพอร์ต input สอง พอร์ต ดีไซน์เรียบหรูดูดีดูทันสมัย ผลิตจากวัสดุอย่างดีทนความร้อน นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้อย่างหลากหลาย และราคาไม่แพงอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Eloop รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบสอง ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็น power bank ไร้สายแบบพกพา แบบ magnetic ซึ่งรุ่นนี้มีความจุแบตเตอรี่มากกว่า Magnetic Battery Pack ทั่วไป ออกแบบมาเพื่อสมาร์ทโฟนระบบ iOS และ Android เฉพาะรุ่นที่รองรับ โดยมีระบบแม่เหล็กที่ยึดเกาะได้แน่นไม่มีหลุด แถมยังรองรับระบบชาร์จเร็ว พี ดี ยี่สิบ วัตต์ ดีไซน์สวยงามมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงาน และปริมาณความจุของแบตเตอรี่สำรอง ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบจัดเต็ม รองรับมาตรฐานสากล ใครที่ชอบ power bank ชาร์จแบบ magnetic จัดรุ่นนี้ไป ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ หก ACMIC รุ่น เอ หนึ่งห้า ความจุ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีดีไซน์โดดเด่น โดยมีสายชาร์จและขาปลั๊กในตัว สามารถชาร์จไฟเข้าได้ สอง ช่องทาง โดยผ่านหัวปลั๊กหรือพอร์ต Type C ขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา สามารถพกพาขึ้นเครื่องบินได้ผ่านมาตรฐาน ไอ เอ ที เอ มีระบบชาร์จเร็ว พี ดี ยี่สิบ วัตต์ และระบบชาร์จด่วน คิว ซี สามจุดศูนย์ มาพร้อมกับจอแสดงผล แอล อี ดี สามารถจ่ายไฟออกได้ถึง สี่ พอร์ต ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกทนความร้อนสูง มั่นใจด้วยระบบความปลอดภัยหลากหลายรูปแบบ มีให้เลือกหลากหลายสี ใครที่ชอบ power bank ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาพกพาสะดวกจัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ด ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า Eloop รุ่น อี ยี่สิบเก้า ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ ราคาไม่แพง ตัวแบตมีการหุ้มด้วยอลูมิเนียมและพลาสติกพิมพ์ลาย มีความสวยงามดูดี พกพาได้อย่างสะดวกสบาย รองรับการชาร์จแบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ มีพอร์ต Type C หนึ่ง ช่อง และ ยู เอส บี สอง ช่อง ทำให้สามารถชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้ทั้งหมด สาม เครื่องพร้อมกัน ดังนั้นจึงช่วยประหยัดเวลาชาร์จได้เป็นอย่างดี และก็ยังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จได้อย่างชัดเจนครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สี่ AUKEY รุ่น พี บี วาย สามสิบเจ็ด ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับเป็นรุ่นที่มาใหม่ น่าใช้สุดๆ สามารถชาร์จได้เร็วด้วยระบบ พี ดี นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จกระแสไฟต่ำอย่างหูฟังไร้สาย และสมาร์ทวอทช์พร้อมทั้งยังมีระบบป้องกันไฟเกิน ทำให้ชาร์จแล้วไม่ส่งผลเสียต่ออุปกรณ์ รองรับเทคโนโลยี Quick Charge สามจุดศูนย์ Power Delivery โดยสามารถจ่ายกระแสไฟรวมสูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ ดังนั้นจึงสามารถชาร์จได้พร้อมกันหลากหลายอุปกรณ์ ดีไซน์สวยงามทันสมัย คุณภาพได้มาตรฐาน มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานของแบตเตอรี่ นับเป็น power bank ที่มีความสามารถครบครันจริงๆ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม Remax Power Bank รุ่น ดับเบิลยู หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมและขายดีมากๆ คุณภาพสูงโดดเด่นที่มีความเล็กกระทัดรัดพกพาได้อย่างสะดวก มาพร้อมกับสายชาร์จและปลั๊กไฟในตัว มีระบบชาร์จเร็วแบบ พี ดี Charge และ Quick Charge สามจุดศูนย์ ใช้วัสดุแข็งแรงทนทาน และวัสดุภายในคุณภาพสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จให้ดียิ่งขึ้น โดยรุ่นนี้ยังรองรับมาตรฐานสากลแบบ ซี เอฟ เอฟ ซี ซี และ โอ อาร์ เอช เอส อีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง AUKEY รุ่น พี บี เอ็น แปดสาม เอส ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความโดดเด่นที่ความเล็กกระทัดรัดเท่าบัตรเครดิตการ์ด ดีไซน์น่ารักพกพาง่าย น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมเท่านั้น จ่ายกระแสไฟรวมสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ชาร์จเร็วด้วยระบบ พี ดี Charge และ Quick Charge สามจุดศูนย์ รองรับการชาร์จแบบหลายอุปกรณ์พร้อมกัน มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะของแบตเตอรี่ ใครที่ชอบ Power Bank ขนาดเล็กมากๆ จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ Eloop รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าห้า ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ เป็นรุ่นยอดนิยมยอดขายสูง และคุณภาพให้มาแบบจัดเต็ม โดดเด่นที่ดีไซน์ออกแบบมาเป็นพิเศษ ผิวเป็นกระจกใส ดูสวยงาม จ่ายไฟได้อย่างรวดเร็ว รองรับการชาร์จแบบไร้สาย คิ ไอ Wireless Charge สูงสุด สิบห้า วัตต์ รองรับการชาร์จเร็วแบบ พี ดี Charge ตัวเครื่องมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะมองเห็นได้อย่างชัดเจน และยังมาพร้อมกับระบบแม่เหล็กยึดแน่นไม่หลุดง่ายๆ สามารถพกพาใช้งานบนเครื่องได้อย่างสะดวกสบาย และยังใช้งานได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ เพื่อนๆใช้ power bank สำหรับขึ้นเครื่องบินยี่ห้ออะไรอยู่ครับ หรือเคยใช้ยี่ห้อไหนอยู่อยากแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับ แล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับ power bank ที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจ power bank ยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะในช่องนี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย